เอาละครับกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกมพืชปะทะซอมบี้ EP นี้เราก็เดินทางมาที่ EP ที่ 8 แล้วนะครับ ก่อนจะไปเล่นก็ขอคนละไลค์ให้ถึงคลิปนี้ 10 ไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป โอเคครับเราไปเริ่มเกมกันเลย ด่านนี้ก็จะเป็นซอมบี้ทรงผมแอฟโฟรครับ เราจะได้พืชระเบิดนะครับ โอเค เรามาเริ่มเกมกันเลย เราก็เลือก พืชเรากัน นี้ โอเคครับ แล้วก็ ขาดตัวอะไรไปให้มัน โอเค แล้วก็เริ่มเล่น โอเคครับ เราก็มาวางเห็ดกัน เราจะเริ่มวางเห็ดไว้ทางบนนะครับ เก็บตังไป แล้วก็วางเห็ดเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง มาแล้ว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  วางเห็ดไว้ก่อน เหลืออีกประมาณ2ด่านเราก็จะเปลี่ยนด่านกันแล้วนะครับ คือไวมาก ตอนนี้เราก็เดินทางมา EP ที่ 8 ละ ก็ขอคนละไลค์แล้วกัน <laughs> เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป อุ้ยซอมบี้เดินช้ามาก โคตรช้า โอเคครับแล้วก็วาง ไปที่เรียบร้อยละ เราเตรียมวางเห็นนี่กันก่อน เฮ้ย เดี๋ยวเราค่อยวางทีละชิ้นทีละส่วนครับใจเย็น ผมโล่ตรงนี้ออกละ โอเคลงไป โอ้ยคลิปนี้ ซอมบี้เดินช้าช้า เดินเร็วก็ไม่ได้นะเดี๋ยววางพืชไม่ทัน โอเคครับเราน่าจะ ก็ละ เฮ้ย ก็วางพืชไป วางมัน มาแล้ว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  ไม่ทัน สวยแล้ว เกือบไปนะคุณ เอาแล้วเอาแล้วเร็วยังไงยังไงยังไง เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว วางมันนี่ก่อน เกือบ โอ้เรายังวางพืชไม่เสร็จเลย เราไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่า เรามีเครื่องตัดหญ้า เครื่องตัดหญ้า ตอนนี้เรายังวางพืชไม่ครบเลยนี่ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วมันถึง ซอมบี้จะมาถึงกองทัพสุดท้ายแล้ว เฮ้ย แล้วผมออกแล้วก็วางพืชไป เฮ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วทุกคน มาแล้ว โอ้ย ไง มาแล้ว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  อันนี้กัน แล้ว ผมไม่ได้เอาไอ้ระเบิดมา ไอ้ อะไรนะ ไอ้ระเบิดอะ โหโคตรเสียดาย มันมีระเบิดนี่นะโอ้ย ไม่เป็นไร ดูดิดู แนวร่วมเราไปหมดแล้ว เอายังไงเอา เฮ้ย ครับ โห กินแป๊บเดียวตายเลย แล้วก็ขุดเห็ดนี้ออก วาง <laughs> เอา ไม่ได้อ่ะ <laughs> อีกนิดเดียวเอง ไม่ต้องกลัว อ่ะ ขุดเลย เชิญ เชิญแบบ เชิญต้อนรับเข้าสู่บ้าน โอ้โห ดูแบบ เดินชักช้าลีลา เฮ้ย ชนะแล้วทุกคน เราก็ได้พืชเห็ดระเบิดกันมาเรียบร้อย เป็นอะไรนะ ความสามารถมันเหมือนเป็นนิวเคลียร์อะไรเงี้ย ประมาณเนี้ย ก็คลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ EP ที่ 8 ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง และขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ